ผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ท่านก็อยู่ในช่อง SoaMerm GAMER นะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีดาวน์โหลดเกม Free Fire ในคอมนะครับผมนะ แบบสเปคต่ำก็เล่นได้นะครับผมนะด้วยแอปนี้ครับผมนะด้วยแอปนี้นะ โอเค อ่านชื่อไม่ออกโอเคด้วยแอปนี้แหละโอเค นะก่อนอื่น นะครับผม คุณต้องมีสเปคที่พอกลางพอได้นะครับผมนะโอเคเข้า Google เลย นะเข้ามาในเบราว์เซอร์ก็พิมพ์เข้าไปว่า เกมอะไรไม่รู้นะครับผมนะ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ กดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วกดอันลิงก์แรกสุดเลยนะครับผมนะ รอมาสักครู่ โอเค พอเข้ามาในหน้านี้แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับผมนะ โอเค มันจะขึ้นดาวน์โหลดนะครับนะของผมใช้ IDM นะครับ ดาวน์โหลดนะ ใครใช้อะไรก็ดาวน์โหลดอันนั้นนะครับผมนะพอดาวน์โหลดเสร็จพอติดตั้งอะไรเสร็จนะครับผมนะ กดเข้าแอปเลยนะครับผมนะ โอเค อันนี้ รอมาสักครู่นะครับผม โอเค เข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับผมนะ เป็นหน้าหลักของตัวเกมนะครับผมนะ มีการอัปเดตอะไรมากมายเลยนะครับผมนะ แตกต่างจากตัวเก่ามากเลย แบบ เหมือนแบบ เปลี่ยนอันเลยอะเปลี่ยนแอปเลย โอเค อันนี้ก็เป็นพวกเกมยอดนิยมนะครับผมนะ เกม Free Fire นะครับผมนะ กด คุณก็กดโหลดเกม Free Fire เลยนะครับผมนะ กดโหลดเลยนะครับ รอมันนะครับผมนะ โอเค นี่ก็เป็นเกมมาใหม่นะครับผมนะ เกมมาใหม่ เยอะเลย เป็นตัวแอปที่ คนชอบใช้นะครับผมนะ โอเค อันนี้ครับผมนะ พอคุณไม่เห็นเกมอะไรครับ คุณก็เลื่อนมาตรงนี้ครับนะ กดอันที่2นี้นะครับผม โอเค รอมันสักครู่นะครับผม นี่ฮะ มันจะมีเกมเกือบทุกเกมเลยนะครับนะ มีเกม Speed Drift ด้วยนะครับผม นะ มีเกม Speed Drift ก็เอาไว้เล่นนะครับผมนะ โอเค นี่ก็เป็นเกมนะครับผมนะ นี่เป็นตัวเกม อันนี้ก็เป็นเกมที่ยอดนิยมที่สุดเลยนะครับผมนะ คนชอบเล่นนะครับนะ มี PUBG Free Fire อะไรอย่างงี้นะครับผม โอเค สุดแล้ว โอเค นี่ก็เป็นเกมมาใหม่นะครับผมนะ อันนี้เป็นแอปที่ยอดนิยมนะครับผม โอเค มีเกมมากมายเลยนะครับผมนะ เลือกโหลดได้ตามใจชอบเลยนะครับผม นะ แบบมีกับทุกเกมเลย โอเค นะสำหรับใครคอมแบบ แอปยังไม่ได้ตั้งค่านะครับผมนะ กดเข้าตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเพื่อแบบ เล่นเกมลื่นๆนะครับผมนะ โอเค กดเข้าไป แล้วก็ หน้านี้น่าจะนะครับผมนะโอเค ไทยก็เข้าออกแล้วนะครับผมนะภาษาไทยไม่มีแล้วนะครับในเวอร์ชันนี้นะ กดมาอันที่2นะครับผมนะกดอันที่2โอเค ก็ปรับเป็นตามผมนะครับนะใครสเปคคอมกากนะครับผมนะสเปคหรือสเปคต่ำนะครับผมนะ โอเคปรับตามผมเลยก็ได้นะถ้าคอมใครสูงก็ปรับหมดเลยนะครับผมนะใครสเปคสูงๆก็ปรับหมดเลยของผมกากนะครับผมผมจะออกโอเค อันนี้ก็ นี่ก็เป็นความแบบ ความซัดของแบบ ของตัวเกมมั้งนะใครคอมแรงๆก็กด ultra ไปเลยนะครับผมนะ คอมใครสเปคกลางๆก็กดอัน ที่กลางนะครับอันนี้ก็เป็นแรมนะครับผมนะเป็นแรมใครเยอะเท่าไหร่ก็กดเท่านั้นนะครับผมนะของผมจะปรับเป็น auto แล้วกันนะเพื่อแบบ เกม มีใช้แรมยังไงก็ใช้ประมาณเท่านั้นนะครับผมนะไม่ได้ใช้แบบจำกัดเลยนะครับผมนะให้เต็มที่โอเค อันนี้ก็เป็น ไม่รู้ครับอันนี้ผมไม่รู้นะปรับเป็น auto แล้วกันนะ ปรับเป็น auto แล้วกันเดี๋ยวผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไร โอเคปรับเป็น8มั้ง โอเคอันนี้ก็เป็นขนาดหน้าจอของคุณนะครับนะขนาดหน้าจอของคุณกว้างเท่าไหร่ก็ปรับเท่านั้นนะครับผมนะโอเคของผมเท่านี้โอเค อันนี้ก็เป็น DPI นะครับผมนะเอาไว้สำหรับแบบ เลื่อนเมาส์แบบลื่นๆเลยนะครับผมนะอันนี้นะสำหรับไว้เกม Free Fire นะครับผมนะแบบ ลากหัวอะไรงี้นะครับผมนะ ลากหัวเลยโอเค นี่ก็ไว้ลากหัวแบบ สูตึงๆนะครับผมนะ โอเค อันนี้ก็แบบ เป็นอะไรไม่รู้นะครับผมนะน่าจะเป็นสมาร์ทโฟนแล้วกันนะ น่าจะเป็น โทรศัพท์นะครับผมนะเอาไว้แบบปรับโทรศัพท์อะไรงี้มั้ง โอเค ปรับตามผมเลยก็ได้นะครับผมนะผมเอาอันนี้นะครับผมโอเคปรับตามผมก็ได้ ถ้ามีเครื่องดีๆก็กดอันนั้นนะครับนะ อันนี้สำหรับเกม PUBG นะครับผมนะใครเล่น PUBG ก็ กดตามเท่านี้เลยนะปรับตามเท่านี้เลยผมไม่เล่นนะครับผมนะผมจะไม่กดนะครับผมโอเคกดเซฟนะครับผมนะ แล้วก็คุณออกเกมเข้าใหม่ไม่ใช่ออกแอปแล้วก็เข้าใหม่นะครับผมนะเพื่อแบบ การตั้งค่าแบบได้นะครับผมนะโอเค กดแอปแล้วก็เข้าใหม่นะครับผมนะ ก็นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง SoaMerm GAMER ด้วยนะครับผมนะตอนนี้มีผู้ติดตาม300 ซับแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆ